Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
สิงโตเหรอพี่เติร์ด
นึกว่าไปแกล้งนี่
เค้กขาหมูนะคะ ให้สี่สิงครบ1 ขวบพอดี เด็กๆ Happy Birthday ค่ะ
ดูทางซ้ายนี่ดูทางซ้าย
แม่มันเกิดลูกนะหนู น้องไม่ได้นะแม่ เราเค้กขาหมูมาให้สี่สิงนะคะ
มาแล้ว
เขาจะเรียกอย่างเดียว
ปัง ปังไม่มอง
นี่ ขาหมู ปกติเราก็จะกินเนื้อไก่นะคะไก่ชำแหละเป็นตัว แล้วก็มีเนื้อวัวนะคะ จะแบ่งตามเป็นโภชนาการ น่ารักมาก ภาพนั้น
จะเป็นขา
ตรงนู้นเหรอลูกเขาสี่ตัวคือตรงนู้นใช่ไหม
ตัวเมียครับ
เอาขาหมูไง
มันไม่น่าสนุก มีสีสัน
แม่มัน
ถ้าแต่เขาชอบเล่นกล่องนะ
เด็กๆวันนี้เราเอากล่องมาให้นะลูกเราเอากล่องมาให้
ขาหมูให้แม่กิน
ขาหมูไม่ใช่ขาด้วงนะพี่ๆถ้าขาด้วงต้องสีดำอันนี้เป็นขาหมูจริงๆนะ คนละขาเลยคนนี้คือใส่เลยนะใส่ขาหมูเลย จะได้เล่นกล่อง
แม่กระโดดเลย
จัดการแบ่งเค้กวันเกิดกันเรียบร้อยแล้วนะคะพี่
ทำไม พี่หา อยู่เนี่ย
ตะคุบไว้แล้วก็กิน
ได้นะครับ
ตัวคะ
ใช่
ลูกสี่แม่หนึ่ง คุณแม่กินไม่สนลูกเลยเนี่ย
เขาแสดงว่าให้ความสนใจ ลูกเขาเริ่มโตแล้วแม่เขาเริ่ม
ไปแล้วไปแล้ว
เขาเริ่มห่วง
เอาลูกมาแล้วลูกคุณแม่เอ็กซิดีมาก
ผมก็แจ้งพวกหมออะไรแล้วว่า
สนับสนุนโดย
KSL บริษัทน้ำตาลขอนแก่นจำกัด มหาชน เราคือนวัตกรรมพลังงานธรรมชาติเพื่อความต้องการ
สวนสัตว์ขอนแก่น